ความงามเป็นการตัดสินของบุคคลหนึ่งที่มีต่ออีกบุคคลหนึ่ง ความงามมีสองแบบก็คือความงามจากภายนอก และความงามจากภายใน ความงามจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละสังคม ขึ้นอยู่กับค่านิยม วัฒนธรรม สภาพแวดล้อม เชื้อชาติ รวมทั้งพันธุกรรมของคนในสังคมนั้นด้วยครับ รูปร่างภายนอกจะเป็นยังไง หากเราปฏิบัติตัวเหมาะสม ก็จะมีความงามเป็นที่ยอมรับของคนอื่นได้ครับ และทุกคนก็สามารถมีความงามในแบบของตัวเองได้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแบ่งปันกับผมปัน โดยวันนี้จะมาพบกับเนื้อหาเรื่องความงามที่ผมภูมิใจกันนะครับ มาถึงคำถามแรกเลย ความงามคืออะไร ความงามของมนุษย์เป็นลักษณะของบุคคลที่ให้ความรู้สึกประทับใจกับผู้พบเห็นครับ แต่ละคนจะอธิบายความงามแตกต่างกันไป เพราะความงามเป็นการตัดสินของบุคคลหนึ่งที่มีต่ออีกบุคคลหนึ่ง โดยลักษณะของความงามจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละสังคม ขึ้นอยู่กับค่านิยม วัฒนธรรม สภาพแวดล้อม เชื้อชาติ รวมทั้งพันธุกรรมของคนในสังคมนั้นด้วยครับ ยกตัวอย่างเช่น คนไทยชอบคนผิวขาวและรูปร่างเพรียวบาง แต่คนอินเดียชอบคนรูปร่างเจ้าเนื้อมากกว่าครับ ความงามที่ปรากฏให้เห็นเป็นอันดับแรกคือความงามจากองค์ประกอบภายนอกทางร่างกายที่สามารถมองเห็นได้ เช่นผม องค์ประกอบบนใบหน้า ผิวพรรณ ความสูง แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือความงามที่เกิดจากความดีของบุคคลนั้น ซึ่งจะรับรู้ได้จากการกระทำ คำพูด บุคลิกภาพ จากนั้นไม่ว่ารูปร่างภายนอกจะเป็นยังไง หากเราปฏิบัติตัวเหมาะสม ก็จะมีความงามเป็นที่ยอมรับของคนอื่นได้ครับ และคำถามถัดไปก็คือ ความงามที่ผมมีหรือความงามที่ผมภูมิใจคืออะไรล่ะ อย่างแรกเลยผมจะแบ่งหัวข้อนี้ออกเป็น2แบบนะครับ ก็คือความงามจากองค์ประกอบภายนอก และความงามจากองค์ประกอบภายในครับ สำหรับความงามจากภายนอกที่ผมภูมิใจก็คือเรื่องผิวพรรณของผมที่ขาว ซึ่งในกล้องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะขาวหรือเปล่านะครับ ต่อมาก็คือเรื่องคิ้วของผมที่หนามาก แบบไม่รู้ว่าจะหนาไปไหน แล้วก็มีหลายๆคนที่ถามมาว่าได้เอาอัญชันมาทาหรือเปล่า ผมก็ขอยอมรับตรงนี้ตรงๆเลยนะครับว่า ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับ มันเป็นเองครับ และอย่างสุดท้ายที่หลายๆคนบอกก็คือเรื่องตาของผมครับ ก็คือเพื่อนๆผมบอกว่าตาผมเหมือนตากวาง ส่วนความงามจากภายในที่ผมภูมิใจก็คือการที่ผมชอบช่วยเหลือคนอื่น อันนี้ทุกคนก็ทำได้กันนะครับ ถ้าถามว่าผมดูแลความงามของผมได้อย่างไรล่ะ การดูแลความงามของผมคือการดูแลตัวเองทั่วไปเป็นส่วนใหญ่ครับ เช่นการอาบน้ำทุกเช้าเย็น การแปรงฟัน การสระผมวันเว้นวัน ส่วนการดูแลผิวบางวัน ถ้าสมมติว่าวันนั้นผมคิดว่าน่าจะต้องไปโดนแดดเยอะ ผมก็จะทาครีมกันแดดไปด้วยครับ ส่วนการดูแลความงามภายในก็คือการฝึกพูดให้เพราะ การช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็การฝึกบุคลิกภาพให้ดีขึ้นครับ สรุปก็คือความงามมีสองแบบก็คือความงามจากภายนอกและความงามจากภายใน ซึ่งความงามจากภายนอกคือรูปร่างหน้าตาเป็นส่วนใหญ่ ส่วนความงามจากภายในคือความงามทางจิตใจ บุคลิกภาพ ซึ่งความงามจากภายในสามารถเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นได้ ถ้าปฏิบัติตัวเหมาะสมก็จะมีความงามในส่วนความงามจากภายในได้ครับ และทุกคนก็สามารถมีความงามในแบบของตัวเองได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมปั้นจากรายการแบ่งปัน ก็ต้องขอลาทุกๆคนไปก่อนในครั้งนี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ